กราบสวัสดีทุกคนครับที่รับสู่ช่อง TGFoffice ครับแหล่งสร้างสรรค์และสรรสร้างสิ่งดีงามและความบันเทิงครับวันนี้เราอยู่กับคุณปาครับแล้วก็น้องต้าน้องนานะครับทีมงานสุดน่ารักหันษากับเกม เอส ซี พี สามศูนย์แปด การอัปเดตใหม่รอบที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับเยี่ยมไปเลยเย่ตอนนี้น้องต้าเราก็ตายห่าไปหรือยังเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับน้องต้าเราอะฮะว่าไงนะ
พี่ไปคุยกับแม่ พี่ พี่ไปคุยกับแม่มาพี่ดูไพเราะขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออไม่รู้ไม่สนพี่เหนื่อยมากพี่เพิ่งตื่น <laughs> นะผมเพิ่งตื่นครับทุกคนต้องขอโทษด้วยนี่แน่เย็ดหัวมันแตกเลยว่ะไอ้ปลายกูคว้างใส่หัวมันละ
เร็วๆใครก็ได้เป่านกหวีดฟรี
อ้าวมาไอ้หนู
เอาไม่ได้แล้ววันน้ำเวลาผมจะ
โอ้ยครับ
เปล่าแล้ว
ผมมาเป็นคนสร้างบ้านอันดับหนึ่งในปีใช่ใช่
ปลาสร้างบ้านไอ้นายสร้างบ้านใหม่อะนาย
ผมอยาก
เนี่ย
แต่บ้านใครวะเละเทะชิบหายมาสร้างเอาไว้นะครับ
เป่าอีกซิ
กูผิวทุกปากอะตอนนี้อย่ามืดแล้วกันนะถ้ามืดละซวยละ
ไม่ มันไอ้ไอ้พวกนี้มันไวต่อเสียงพี่จุดอ่อนไม่ใช่จุดแข็งของมันอะมันคือไวต่อเสียงถ้ามัน
อันคือมีแปดตัวพี่เมื่อกี้
เหรอ
ใช่รอบบ้านเราอะมีแปดตัว
ก็บอกแล้วสี่ทิศอะ
อ้าว
และทำไมแฉลงอยู่ข้างนอกเนี่ย
นี่โอ้โหแขวน
ผมจะ จะจัดใหม่อะมามาถึงแล้วเดี๋ยวผม
โหแข็งชิบหายเลยโคตรเอ้ยไม่ใช่ดิโคตรโคตรอืดอะ
เข้า เลขนี่
เก็บไว้เก็บไว้กับเก็บไว้กับน้องน้องน้องเพนกวิน
โอ้ยชั้นสองจะขึ้นยังไงอ่ะใครจัดได้แบบนี้อ่ะมันจะเข้ายังไงอ่ะ
ก็ขึ้นตรงนี้ก็ได้
ไม่ไม่จะเข้าบ้านอ่ะ
เอาแล้วเฮียแล้วเอาชิบหายแล้ว
เชี่ย
แย่แล้ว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 พอดีเฮ้ย
เอ้าเฟรดดี้
เฮ้ย เฟดบี้
เข้าบ้านมา
แบร์ไฟ is come
ไม่ตอนนี้มีเฟรดดี้มาผมอยากเห็นเฟรดดี้
เฮ้ยอยากเห็นด้วยอยากเห็นด้วยไหนไหนไหนเฟดดี้ไหนขอไฟหน่อยไฟอยู่ไหน
เป่าเรียกมันมาเป่าเรียก
เข้าเข้า มีเฟดดี้นะนาย
แย่แล้ว
เข้ามาดินายเร็วไม่พอหรอกแค่เนี้ย
ไม่ใช่เหรอยังไม่
เฮ้ยทำไมฟ้าแม่งเปลี่ยนเลยครับทุกคนที่ดูสิ
เอ๊ะเดี๋ยวผมมาแฝงติดรอบบ้านก่อนอยากเห็น
เออสีขาวอะจะไปช่วยเอ้ยไอไอไอพวกตัวดำๆหายหมดเลยเว้ยพอเฟดดี้พอเฟดดี้เฟดดี้มาเอ้ยลิ้นพันหมดเลยเย็ดแม่
อีดีเร็วเดี๋ยว
มันกลัวไงเอ้ยผมเอาอะไรไม่ได้เลย
เออใช่
ไอ้เนี่ย
เอาเนี่ยได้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 
มันค้างมันตีค้าง
เฮ้ยได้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 
มันวางไม่ได้เลยตอนนี้วางไม่ได้
สีขาวดีสุดแล้วสีขาวมันเห็นชัด
อ๋อ พี่พี่บักบักอะไรมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
เออไม่รู้เหมือนกันนะพอเฟดดี้มาไม่ทุกอย่างเกิด error ครับทุกคนแย่มากตอนนี้เฮ้ยไอ้ปายโอ้ปายแม่งสุดยอด
โอ้ยพี่มาทำให้เออเลย
โอเคเฟรดดี้อ่ะ
เออ
กูก็จะเห็นเดี๋ยว
มันเออหมดเลย
ใช่ใช่ error หมดเลย
โอ้ดูดูผมลอยผมลอยโอ้ยโอ้ย
เออไอ้เหี้ยเน็ตระเบิด เฮ้ย
ไม่ใช่เน็ตไม่เกี่ยวเกี่ยวกับเฟดดี้อ่ะมันทำผมอ่ะ
อันนี้พลังพลังงานผมไม่มีเลยไม่ได้ละแก
ผมเดินแทบไม่ได้เลยขนาดมีพลังงานอ่ะ
กูพลังงานเต็มเปี่ยม แต่มันค่อยเต็มเมื่อไหร่จะหมดแล้ว จะต้องกินน้ำ
กดย่อกดอะไรยากมาก
ชนกูทำไม
โอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยโคตรอันตราย
ใส่แล้วขับเลย
เฟดดี้อยู่ไหน เฟดดี้
ช่วยผมด้วยผมโดนจับ
มึง มึง มึงเป็นอะไรวะ
ช่วยด้วย
มึงติดเก้าอี้อ่ะ
เอาบิวพอ
อ่ะ
ผมทำอะไรไม่ได้เลยผมโดน
อ่ะ อ่ะ
เอาเอาผมติดในตัวพี่อะ
เอาแย่ละ เอาออกไป
เก้าอี้เหรอ
เออติด
อ๋อผมเป็นเก้าอี้
เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะ
เออ
ผมก็
มันเอากูไปด้วยทุกคน
อะไรไม่รู้
เครียดทิ้งอะไรไม่ได้เลย ติดไอ้นายอ่ะ
แบบเนี้ยแบบเนี้ยผมผมบังคับตัวพี่เขาอยู่
เออ ไอ้เหี้ยนี่ปรสิตไอ้สัตว์
พี่วางของดิพี่
รู้แล้ว
อ๋อผมผมเข้าไปในตัวพี่แล้วแล้วไอ้ของที่พี่ถืออยู่อะถ้าใครถือผมก็จะสิงอยู่ในนั้นสิงอยู่ในร่างคนนั้นสินะถึงพี่จะมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนแต่ผมก็สิงร่างพี่ไปละ
ได้งั้นกู reset ตัวละครแล้วเกิดใหม่ <laughs> กู reset ตัวละครแล้วเกิดใหม่
ไหนเฟรดดี้อะเห็นเฟรดดี้
เออ ไม่เห็นเหมือนกัน
เฟรดดี้อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่พี่ลองถือ
อะไร
พี่พี่พี่ปาเราถืออันนี้แหละ
เฮ้ยมึงผิวปากนี่อยู่ไหนกันวะ
ดูแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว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 
อะไรอะ อ้าวเชียร์แล้วไงโอเคน้องกินเลยน้องวางไม่ได้ด้วย
สีบ้านทุกคนเลย
ไอ้เหี้ยสิทธิ์รักทุกคนเลยสัส
อยู่ละเฮ้ยเห็นไอ้เชฟอยู่ข้างหน้าไกลเลยเชฟเดินมาตรงมาเลยเพื่อน
ปรสิต
ใช่เห็นแล้ว
อะไร
ตอนนี้ก็มีบ้านคนมามึง
อ่า
ช่วยผมด้วยผมโดนสิง
ไม่ช่วยเหรอไอ้สัตว์ช่วยแล้วติดกันหมดเลย
เอาก็ผมสิงกับเจียงแล้วตอนนี้ผมสิงหมดเลยสิงแบบไม่สนลูกใคร
reset ตัวละครดิ
ไหนอะตาก็
เอา
ตา
เอาประตูเอาประตูบ้านผมไป
มาแล้วมาแล้ว
ส่วนเฟรดดี้จ่า
กูถึงแล้ว <laughs>
ผมก็เปรียบเสมือนเฟรด
เดี๋ยวบอกนะคุณต้าอยู่ดีๆจะกลายร่างกับเอเวนเฟรดดี้
เอาไปสร้างเอาไปสร้างบ้านไปเนาะ แล้วผมเอาอะไรมาปิดไว้แกผมตอนนี้ผมไม่รู้แล้วใครจับอะไรพวกพวกคนนั้นเป็นแบบเป็นแบบ ผมสิงได้แน่
ไอ้เฮียโปเกมที่ปิดอยู่ด้วยกันตรงเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย มีมีมีเฟดดี้
ไหน
เมื่อกี้มันหายไปแล้วผมจะสิงทีวีต่ออ่ะ
ไหน ไหนทีวี
ป้า
ไม่นะไอ้เฮียออกไปเร็วอันตรายปรสิต ไอ้เฮียตาเป็นปรสิตไอ้เฮียไอ้เฮียตาจับเฮียอะไรก็ติดบั๊กหมดเลยแล้วทีนี้ใครจับอะไรต่อก็ติดบั๊กหมดเลยแย่จัง
พี่ผมช่วย
ปรสิตตาเฮีย
ทีวีวายมัน
ทีวีผมไม่ได้สิงอะผมไม่ได้สิงทีวีอะผมสิงเตียงอะ
อ้าว
มาแล้ว
อ้าวมันมาแล้วมันมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เตียงไม่หาย
ทน หายัง
อัพคิวเลยก็ได้ได้อย่างนี้ โอ้ยทีวีโบ
แย่แล้วทีวีขโมยเฮียโดนขโมยทีวี
ตัดทีวี
ไอ้เฮียโดนไอ้เฮียต้าขโมยมั่วหมดเลยนะ
คุณตามีโลกกระบังทีวี
<laughs> ถามว่ากันหาอะไรไหมไม่ได้อะ
จับได้ปะใครจับได้ปะ
จับได้ เฮ้ยเฟดดี้
ทำไม
เฮ้ยเฟดดี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวกูจับให้ก็ได้
แล้วตรงนี้ใคร
นี่สิงล่างไอ้เหี้ย
บ้านเอ้าจังหวะนี้
สิงล่าง
ถึงลา
ไอ้นายแล้วไอ้นายไอ้นายลองจับไอ้นายลองสิงล่างแล้วกันสามคนดิ
ไม่ได้แล้วมันลองหนไปแล้ว
มึงดันออกดิไอ้ต้า
ลองรีตัวแล้วกันนะผมจะเชียร์
เอ้ยกูตายเพราะกับมันเลยเหี้ย <laughs> ปรสิต
ตานี่
ไอ้คลิปปรสิต
ปรสิต
<laughs> ชัดเจนเลย
ผมตายพี่ก็ตายอะไรเงี้ย
เฮียเป็นปรสิต
ใช่
คุยเอ้ยปรสิตดีๆนี่เอง อยู่ไหนผิวปากดิ
นายไปกินไหมนายหิวแล้วน่ะ
อ๋อเห็นละโอ้โห
ปากนี่คือ
เอออยู่ไกลอยู่
ไอ้เสียเอ้ยทีวี
ต้องขออภัยและเสียงรบกวนด้วยนะครับทุกคนพอดี อ่าเนาะ
ของกินไหมนะ
มันเย็นละตกเย็นแล้วเลิกงานกันเต็มแล้วครับทุก
แม่งสิงร่างโคตรร้าย
โอ้
คนนะ
ตัวหนักมันกระโดดได้อ่ะ กระโดดได้อ่ะ
โอ้ตอนนี้เต็มเลย
สร้างบ้านใหม่แล้วเราถึงบ้านแล้วบ้านเราพังแล้ว
มันไม่ได้พังเพราะคนนะพังเพราะพังเพราะไอ้ตาปรสิตไอ้เหี้ย
ก็ตอนรู้สึกอ่ะ มันมันผมจะอุ้ยอุ้ย
สามตัวสี่ตัว
พี่ พี่เฮ้ยอยู่ไหนอะน่ะเรามาดูบ้านหลังนี้เรามา
ว่า
เดี๋ยว
ดูบ้านหลังนี้
ทำไมมันข้ามอ๋อคืนหมอกไอ้เหี้ย
ไปไหนกัน เฮ้ยทุกคนมาหาผมน่ะ
มึงผิวปากกันดิกูหาพวกมึงไม่เจอ
ไม่เหอะ
ไปคืนหมอกมันตีได้มัน
นี่
เออ
มันก็ ตอนเช้า
เดี๋ยวผมไปรับ
โอ้
มึงอยู่ไหนกันผิวปากที
เฮ้ยคืนหมอกมันมันมันโจมตีตอนเช้าเลย
ใช่
ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์ครับ
ตีได้ คืนหมอกมันตีได้
ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์ครับ
พี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่กับ
เป่าดิพี่เป่า
พี่อยู่นี่ใกล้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 ปลายแล้วใกล้ถึงบ้านเราแล้ว
เมื่อกี้ผมไปบ้านใครไม่รู้เจอเฟรดดี้เต็มหน้าจอเลย
เออพี่ก็เจอบ้านหลังนั้นแหละที่มันมีทีวีเยอะ
อืม
เออนั่นแหละเฟรดดี้เต็มหน้าจอเลย โคตรน่ากลัว
เจอหมอกยาเต็ม
อยู่ดีได้
เลย
มาเป่านั้นเดินมา ไม่มีใครเอาเลย ไปเป่านกหวีดดิผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไฟกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย โอเคเห็นแล้ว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 โอ้โหอยู่โคตรไกลเลยโอ้โหเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหแปดตัวเว้ย
เออกูเป่านกหวีดมันเลยมา มันจะมาแทงไส้กูเลย
มึงมันอยู่ข้างๆบ้านเราอะ
เต็มเลยมันขึ้นมันกระโดดมาได้ด้วยเนี่ย
ไอ้เฮียบางมึงมันจะฆ่ากูแล้ว
นี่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 เนี่ยกระโดดได้มันกระโดดได้โอ้ย
มึง มึงมันจะฆ่ากูมึงกูอยู่ข้างนอกช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเค
เร็วๆเข้าไปต้าต้าเข้าไปต้าเออ
โอ้ยพี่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 บอก
เอ้าอาหารกูไปไหนหมดวะ
ไม่หมดกูเก็บก็นึกว่าจะย้ายบ้านกัน
อ๋อ โอ้โห
ย้ายทำไม
มึง เออเราทำไมเราเราอยู่ที่นี่ยาวอยู่จนแบบตายโหงตายห่าแล้วใครมันเอาเฮียอะไรมานี่
ว่ะ
ทำไมนะ
เนี่ยเฮียปรสิตไอ้เฮียต้าปรสิตเอาออกไป
โอ้ยพี่ติด ติดพี่ติดอะไรเนี่ยโอ้ย
แย่ละ เฮียตาปรสิต ตาชั่วร้าย
ผมไม่ได้เป็น พี่อย่ากล่าวผมมั่วซั่วดิ
<laughs> เฮีย ตาปรสิต
อุ๊ย
เออมันอยู่ข้างบนหัวเรา หนีหนีหาหายนายไอ้นายหายไปไหน
เอาไป
สองตัวเลย
มึงตรงบ้านเรามีสาม
เฮ้ย
ผมต้องเก็บ
ตัวสี่ห้าตัวละ
เหลือหกร้อยเมตรเดี๋ยวผมไป เหลือหกร้อยเมตรเดี๋ยวผมไป
เออเดี๋ยวโอ้ยเฮียข้างหลังกูก็มีไม่เห็น กูรอมันอยู่กูรอมันอยู่กูรอมันอยู่
ผมผมปักไม่ได้ แย่
โอ้มันไม่ขยับเลย
เออมันนิ่งขึ้นไปเลยขอชนหน่อยดิ โย่อยู่บนหัวเฮ้ยกูอยู่บนหัวมันได้ว่ะมึงกูขี่หลังมันได้
พี่ผมก็ขี่กับพี่อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยมันขยับแล้ว
พี่พี่เป่านกหวีดเป่านกหวีดรอบมันวะ
โหเต็มเลยต้า สิบกว่าตัว เฮียเป็นรถไฟเลย
ใช่ ใช่
เฮ้ยมันช้าลง อ๋อไม่ได้ช้าเกมกูแหลกโอ้ยต้ามันมาแล้วช่วยด้วย โอ้โหเฮียนายพอมาพอดีเลยนายอ่ะ
มันเดินช้าจังปะ
ตอนเช้าวันนี้เป็นตอนเช้าพี่
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนบันเทิงอะทีเนี้ยมึงรอดูตอนกลางคืนอะ
พี่อย่าไปดูถูกมัน
อยู่นี่อยู่นี่
โอ๊ยโอ๊ย
เริ่มไป
หูเต็มเลย
ใครยุ่งอะไรกับบ้านผมอะ
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ยออกไป มานี่กูผิวปากอยู่นี่ไอสัตว์มาหากูสิเหยียดแม่ไอพวกกระจอกมานี่ มึงมึงฟังประธานซะมาหาประธานนู่นมา ประธานผู้เสียสละ
เสียเขาฝาก
เย็ดมาเต็มเป็นรถไฟเลยเฮียพอกูก็โดดก็โดดตามนะ
ตอนนี้ผมไม่ได้แหลกอะไรนะผมแหลกผมแหลกไอ้พวกแปดตัวที่มันอยู่ที่บ้านผมเนี่ย
ขูสิบกว่าตัวมึงไอ้เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อมาละกูล่อมานี่ละห้าหกตัวแล้วเว้ย
ไม่ถึงมัน มันมันเกินสิบอ่ะ
ใช่เกินสิบเกินสิบ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
รอรอรอมานี่รอมานี่ผิวปากล่อมา
มึงมาหากูเนี่ยทำไมมันมาหากูเล่า
ไม่รู้แต่ผมกำลังสร้างบ้าน
ไม่รู้โอ้ยกูโดนตียี่สิบเลยเฮียเจ็บชิบหาย เอ้ยยิงเข้าบ้านด้วยไอ้เฮียทำไมบ้านโดนปิดแล้วกูจะขึ้นบ้านยังไง โอ้บ้านโดนปิดป้าช่วยด้วย อู้แย่แล้ว นายอยู่ด้วย นาย
ช้า
นายอยู่ด้วย <laughs> เปิดไฟหน่อยมองไม่เห็น
เปิดไฟกัน
มองไม่เห็นนะ
เออได้หมดสว่างเฮ้ย
ตอนนี้กูสบายมากกูอยู่กับนายเว้ยนะปลอดภัย
อยู่กันน้องต้า
กูเข้ามาแล้วเพื่อนกูเข้ามาแล้วเพื่อน
น้องรักของกูเอง
บนหัวมีปะ
มีตรงนี้ อิดอิดมาดูขึ้นมาดูขึ้นมาดูนี่
เฮ้ยเมื่อมึงโดนอะไรไป
ไหนเจ๊มึงช้าอู้
ชายเฮียอะไรกูเห็นนานแล้วครับน้อง
ต่อต่อเพื่อดีพี่
อะไร อะไรเอ่ยเห็นอะไรเอ่ย
เห็นผีอยู่บนหัวมึงก็โดนหัวมึงอยู่อะ
ไอ้น้องมึงไอ้น้อง
คุยอะไรครับเป็นเด็กเป็ด
ไอ้น้อง
คุยอะไรเด็กเป็ด
เตี้ยกว่า
อุ้ยโอ้มันก็โดนนะ
กูเตี้ยกว่ามึงโทษทีน้อง
อะไรกูบอกว่าเด็กเปรต
เบ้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  เบ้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 
มึงเป็นมึงเลื้อนเลยแหละปลายมึงเลื้อนแล้วตอนนี้ กูว่ามึงเลื้อนละเฮ้ยเฮ้ยแขนไปแขนทะลุ แขนหรือขาหรือเหี้ยอะไรวะเออว่าขาทะลุไอ้เหี้ยแขนทะลุมา
โอ้ย
นายแขนแขนมาทะลุมาอุ้ยไอ้เหี้ยนายแม่งมาเป็นระเบียบคู่ไอศครีมขโมย
ไป ใช้อะไรผักมาตัวหน้าบ้านผมไป
เบ้เบ้เบ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด
เดี๋ยวกูล่อมันเองเดี๋ยวกูล่อมันเอง มานี่โอ้โห โอ้โหมันวิ่งโคตรเร็วเลยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระจายแล้วเฮ้ย อู้
ให้ผมรอให้อุ้ยอุ้ยขึ้นฟ้าเติมเต็มเลยพี่ โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ มึงเยอะเกินไม่เอาไม่ไหวแย่แย่
พี่อย่าลืมว่ามันตาบอดพี่เราเกี่ยวได้หูมันดีพี่ เราหาของได้
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหวิ่งออกไว้ปิดทางเข้าแล้วที่ผ่านละ
หูมันหูมันหูมันดีแต่ตามันบอด คล้ายซิกเกอร์พี่ ตอนเนี้ยผม
เฮ้ยทำไมเราต้องอยู่นี่กันสามคนนะ
ย่อ
ไก่มาอยู่เนี่ย ไอ้
โอ้โห โอ้ยพี่
เอ้ย
โหโอ้ยโอ้ยกูเข้าด้วยกูไม่เอาไม่ไหว
บนหลังคาบ้าน
ไอ
พี่พี่ผมเดินเป็นหน่วยกล้าตายให้แฟนมีการกดเป่านกหวีดแล้วก็ขึ้นมาหาผม
ขอขอโคลาหน่อย โคลา
โอ้ยพี่อยากแล้วอะ
เอาพี่ทำไมไปอยู่บ้านนั้นกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> หนีมึงไง
อยู่บ้านนี้กันแล้วเว้ย
หนี
มองไม่เห็น
พี่แค่มาดูข้างนอก
ทีมห้อง
โอ้ย โอ้โห
เฮียห้องสีเขียวพี่
โห โห
เป็น
ไปหน่อยออกไปหน่อยไอ้ปลายมึงโดนกระทืบหัวเฮ้ยกูโดนตีตูดเจ็บเจ็บอย่าอย่าตีตูดหนูอย่า อย่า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 
พี่ตายแน่นอน
เกือบแล้ว
นี่ สเต็ปแบบนี้
แป๊บนึงผมต้องเอาแฟตกิ้งคืนไอ้คนที่มันเอามาด้วยมันเกะกะขวางบ้าน
โอ้ยเราคงไม่ได้รอดคืนนี้แหละ กูไปเอาของมาดีกว่า กูอยากตายแล้วจบคลิปว่ะ
แล้วก็ได้
เฮ้ยใครเอาเพนกวินมาใครเอาเพนกวินมาไว้หน้าประตูเนี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ย
ก็ต้องการ
พี่
นี่
รอบมันมากี่ตัวแล้วเนี่ย
นะ
ไม่ให้ออก
ไอ้พี่พี่หา
ไปไกลๆกูนี่
อ้า
ตายตายตาย
นี่แน่เพนกวินปิดทางเข้าเออตายแล้วอ้าวแย่ละ
เอ้า
วายวาย
อยู่ไหนกันน่ะ
วาย
กูอยู่รอดแปดนาทีสิบแปดวิ
อยู่บ้าน
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยของใครไม่รู้ไปทิ้งเลย
ขอบ้านโทนสีม่วงแล้วกัน
เอ้ยมึงมึงผิวปากเนี่ยมึงอยู่ไหนกันวะ
โอ้โห
อยู่เต็มหัวผมเลยอ่ะ
ใช่
ผมมีความสามารถพิเศษมาฆ่าผมไม่ได้เลือดผมไม่ลดเลยแจ๋ว
ผิวปากยังอ่ะ เยสไอ้เหี้ยแฮกเกอร์ไอ้สัตว์แบนทิ้ง
โอ้โห โอ้โห ต่อกันเป็นสิบ
โอ้ แปลไฟสีม่วงก่อน
กูกำลังไปนะแป๊บเดิงทุกคน
แถว
เฮ้ยไฟสีม่วงน่ารักจัง เอาตุ๊กตาไหม มีตุ๊กตาผีด้วย
ปากเลย
นี่ผมเจอคนคนในนี่ละคนที่เพิ่งเรียนมา
ไอ้โอ้ย
อ้าว
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ทำไมพวกมึงอยู่นี่กันเต็มเลยอะ
อยู่ไหน
เนี่ย
ก็เขาจะบ้านไปแล้ว
เอาถึงบ้านแล้วเหรอโอ้ยตีตูดกูทำไมวะตีตูดกูทำไม กูไม่ได้ไปตีพ่อตีแม่มึงซะหน่อยเลยเหรอเล่นปลายกูแล้วมาฝากเพื่อนมึงอยู่ไหนงั้นเจอกันที่บ้านนายแล้วกันเนาะจะได้มองเห็น
พี่พี่
อยู่ในใจอยู่ในใจ
อ่ะนี่กูเอาตุ๊กตามาฝาก
ไหน ไปที่ไหน
ตุ๊กตาผีสิง
อุ้ย เปียงมันน่าเกลียด
เห็นไหม
สีเขียวไปดีกว่า
น่า
ไอ้ไอ้ไอ้ อื้อเอาเหี้ยไอ้ไอ้ไอ้อื้อ
ลองต่อยตัวหนึ่งอ่ะมันจะผ่านไปทั้งขบวนเลย
เออกูแม่งไปแล้วปิดคลิปดีกว่าปายมีพูดแล้วพูดปิดคลิปไหมเพื่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่าลืมมาดู stream เราด้วยนะจุ๊บมั่วปิดเลย
โอ้ยสัตว์แค่นั้น โอ้โอ้โอเคปลอดภัยแล้วเย่
ได้ยัง
โอ้โห
ต้องออกมาดูดิ
อ่ะแล้วก็ต้องจำฉากนี้ไว้นะครับทุกคนนะโอ้โหเยอะมากครับ
เนี่ยนั้นมันก็เดิน
มึงดูมันต่อตัวกันนะไอ้เหี้ยมึงดูมันต่อตัวกันนะกูจะขึ้นไปของมันสุดเว้ย
บ้านต่อไม่ได้
กูทำได้กูรู้ เดี๋ยววะขึ้นไปทางไงวะ
แป๊บนึงผมต้องจัดบ้านใหม่อ่ะ
อ้าวกูขึ้นไม่ได้เดี๋ยว
จะได้เวลากลับ
หาทางขึ้นไม่เจอ
บ้าน
เฮ้ยมันแตกหมดแล้วมันแตกหมดแล้วมันแตกหมดแล้วกูจะขึ้นไปครับหุ่นแล้วหน่อยแม่งเอ้ยอ่างั้นก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปเรามาแล้วก็ติดตามผลเรามาครับนานๆทีออฟฟิศครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเรานะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งมอบความสุขต่อทุกคนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเย้
บ้านไปหาไป พี่ปานมามาบ้านผม
มีอะไรพูดมีอะไรบอกลาคุณผู้ชมไหม
ออกไปอะ
บ๊ายบาย
มันไม่ออกไป
พี่
อ้าวไอ้ที่นี่หนีกู
แหละ
ตก
เอองั้นก็ต้องฝากไป
ครับอย่าลืมซื้อเสื้อทีเอลออฟฟิศกับนี่กันนะครับ
เยี่ยมไปเลย ดูหน้านี่ก่อนจากไปแล้วกัน สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะท่านประธานบริษัทก็ผมหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในคลิปของวันนี้แล้วก็ผมหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการที่ได้รับชมคลิปของพวกเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อส่งมอบความสุขแก่คนอื่นด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามนะบ๊ายบายเย้